วันไหว้ครูปีนี้ ขอให้คุณครูสุขภาพแข็งแรง มีความสุขทุกวันนะคะ ขอให้ครูมีพลังใจในการสอน และสุขกายสบายใจตลอดไปครับกราบขอบพระคุณคุณครูที่เมตตา ขอให้คุณครูมีแต่ความเจริญค่ะ ขอให้คุณครูมีแต่รอยยิ้ม และความสุขครับ ด้วยรักและเคารพคุณครู ขอให้คุณครูมีความสุขมากๆนะคะพวกเรารักคุณครูนะคะ
อย่างครู คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ รักรักเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร